ให้เราลองสมมุติว่า A เท่ากับหนึ่ง และ B เท่ากับสอง และ C เท่ากับสาม แล้วก็ไล่ลงมาจนกระทั่ง X เท่ากับยี่สิบสี่ Y เท่ากับยี่สิบห้า และ Z เท่ากับยี่สิบหกนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าถ้าตัวอักษรภาษาอังกฤษคำใดเนี่ยแปลงเป็นตัวเลขแล้ว บวกรวมกันได้หนึ่งร้อยพอดีเนี่ยคำคำนั้นก็จะทำให้เราเกิดปาฏิหาริย์และสร้างความสำเร็จให้กับเราได้นะครับ หลายท่านคงเคยได้เห็นเรื่องนี้กันมาบ้างแล้วนะ ผมทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าสมมุติ A ถึง Z แล้วก็เอาหมายเลขกำกับไป หนึ่ง เท่ากับ A A เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ Z เท่ากับยี่สิบหก มีทั้งหมดอักษร ยี่สิบหก ตัวนะครับนะภาษาอังกฤษนะโอเค แล้วทีนี้เนี่ยนะมันมีคำแล้วคำไหนคำอะไรล่ะตัวเอ่อคำอะไรล่ะที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ที่บอกว่ามันบวกกันแล้วมันได้ร้อยมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆนะครับนะแล้วอะไรเรามาดูตัวอย่างกันนะครับว่ามันมีคำไหนกันบ้างล่ะครับก็อย่างเช่น smart smart ที่แปลว่าอะไรครับปราดเปรื่องนะครับ smart เนี่ยตัว H เนี่ยคือสิบเก้านะครับ S S สิงคโปร์นะตัว M เท่ากับสิบสามตัว A เท่ากับหนึ่งตัว R เท่ากับสิบแปดและก็ตัว T เท่ากับยี่สิบบวกกันได้ทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดนะครับอันนี้คือตัวคำว่า smart นะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อมีตัวไหนอีกนะแล้วก็ตัวต่อมาก็คือคำว่า creative นะครับ creative ก็จะมีนะตัว C เท่ากับสามตัว R เท่ากับสิบแปดตัว E เท่ากับห้าและตัว A เท่ากับหนึ่งและก็ตัว T ยี่สิบตัว I เท่ากับเก้าและก็ตัว V เท่ากับยี่สิบสองและก็ตัวสุดท้ายคือตัว E เท่ากับห้า Creative เนี่ยซึ่งแปลภาษาไทยว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยก็บวกตัวเลขนี้ออกมาแล้วก็คือเท่ากับแปดสิบสามนะครับนะเห็นไหมแปดสิบสามมาดูตัวต่อมานะครับคำว่านะตัวนี้ก็คือตัวคำว่า F A I T นะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะแปลคำว่าศรัทธานะครับ ตัว H เนี่ยเท่ากับหก ตัว A เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ตัวตัว I เท่ากับเก้า ตัว T เท่ากับยี่สิบแล้วก็ตัว S ฮ่องกงเนี่ยเท่ากับแปด รวมกันแล้วได้เท่ากับสี่สิบสี่นะครับ ตัวนี้ ตัวต่อมาครับ คำว่า belief ก็คือความเชื่อ ตัว B เท่ากับสอง เออตัว B เท่ากับสองตัว E เท่ากับห้าตัว L เท่ากับสิบสองและก็ตัว I เท่ากับเก้าตัว E เท่ากับห้าและก็ตัว V นะ ตัว V เท่ากับ เอ่อยี่สิบสอง แล้วก็ตัว E เท่ากับห้า belief เนี่ย บวกบวกรวมกันแล้วตัวเลขเท่ากับหกสิบนะครับ ตัวต่อมานะครับคำว่า knowledge knowledge ก็เรื่องของความรู้นะครับ ตัว K เท่ากับสิบเอ็ด ตัว N เท่ากับสิบสี่ ตัว O เท่ากับสิบห้าแล้วก็ตัว L เออตัว W นะเท่ากับยี่สิบสาม ตัว L เท่ากับสิบสองตัว E เท่ากับห้าตัว D เท่ากับสี่แล้วก็ตัว G เท่ากับเจ็ดแล้วก็ตัว E อีกตัวหนึ่งคือ knowledge นะครับเท่ากับห้าอันนี้ knowledge ที่แปลว่าความรู้เนี่ยบวกกันแล้วได้เก้าสิบหกนะครับ นะ ตัวต่อมาครับคำว่า skill skill คือทักษะนะครับ ตัว S ก็คือสิบเก้า ตัว K คือสิบเอ็ด นะตัว I คือเก้า ตัว L double L คือสิบสองบวกกับสิบสอง skill นี่บวกกันได้เท่ากับหกสิบสามนะครับ ตัวต่อมา habit ที่แปลว่านิสัยนะครับ habit เนี่ยตัว H ฮ่องกงเท่ากับแปด ตัว A เท่ากับหนึ่ง ตัว B เท่ากับสองแล้วก็ตัว I เท่ากับเก้า ตัว T เท่ากับยี่สิบ habit เนี่ยบวกกันแล้วได้เท่ากับสี่สิบนะครับ อ่ายังไม่ถึงทีนะครับตัวที่มันบวกกันได้ร้อย ตัวต่อมานะครับ ซึ่งก็คือ attitude นะครับ attitude ตัว A เท่ากับหนึ่ง ตัว T T double T สองตัวก็ยี่สิบบวกยี่สิบ นะ และตัว I เท่ากับเก้า แล้วก็ตัว T อีกตัวนึงก็คือยี่สิบ แล้วตัว U เท่ากับยี่สิบเอ็ด ตัว D เท่ากับสี่และก็ตัว E เท่ากับห้า ท่านรู้ไหม คำว่า attitude เนี่ยบวกกันได้เท่ากับหนึ่งร้อยพอดีเลย นะ บวกกันแล้วได้เท่ากับ หนึ่งร้อยนี่คือมหัศจรรย์มากนะครับ ตัวเลขคือมหัศจรรย์จริงๆที่ทุกอย่างเนี่ยบวกกันแล้วคำว่า attitude นะ บวกกันได้ร้อย attitude แปลว่าอะไร ทัศนคติ เราต้องมีทัศนคติที่ดีเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราถึงจะประสบความสำเร็จได้ คุณเห็นไหมคำว่า attitude นะ attitude ตัวเลข A W T I T U D E A เท่ากับหนึ่ง T กับยี่สิบ ยี่สิบบวกยี่สิบนะอ่า I I เท่ากับเก้า T อีกตัวหนึ่งยี่สิบ U เท่ากับยี่สิบเอ็ด D เท่ากับสี่แล้วก็ E เท่ากับห้าบวกกันแล้วมหัศจรรย์มากลองไปบวกดูนะครับ มันคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นคนที่จะประสบความสำเร็จในการขายหรือการบริหารก็คือคุณต้องมีทัศนคติเกินร้อย คุณต้องคิดบวก คุณห้ามคิดลบเด็ดขาด คุณต้องเชื่อว่ามันเป็นไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นไปได้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เพราะมนุษย์เราทุกคนนั้นตั้งแต่เกิดมาก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก่อน ทุกอย่างมาฝึกเอาตอนที่เราโตทั้งนั้นนะครับ ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าเราตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วสำเร็จอยู่ที่ว่าเราตั้งใจจริงไหมนะเพราะนั้นในการสร้างทีมงานนะวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่เราได้เริ่มต้นกับ Rabbit ประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะเพราะนั้นวันนี้คุณสามารถตั้งเป้าหมายเลยว่าในหนึ่งปีในสามปีในห้าปีหรือสิบปีจากนี้ คุณจะต้องมีตัวแทนเท่าไหร่ คุณจะต้องมีทีมงานของคุณเท่าไหร่ คุณสามารถฝันได้เลยว่าสิบปีคุณต้องมี สองพัน คน สามพัน คน ซึ่งรุ่นพี่ๆในธุรกิจนี้ได้ทำให้เราเห็นมามากมายแล้ว คนที่มีทีมงานเยอะๆก็มีรายได้เยอะๆเลยนะครับ เท่ากับเราสร้างคนคนหนึ่งเข้ามาเนี่ยนะคนคนหนึ่งที่เรารีครูทคนเข้ามาเขามีลูกค้าอยู่สองร้อยสมมติสองร้อยคนเขาขายได้สองร้อยคนสองร้อยคนเนี่ยนะคุณเชื่อหรือไม่ว่าตัวแทนคนนั้นๆเนี่ยเขาไปสร้างสวัสดิการให้คนได้เป็น ห้าถึงหกพัน คนนะในครอบครัวนั้นนั่นหมายความว่าและถ้าคุณมีตัวแทนเป็นพันล่ะคุณสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้มากมายเลยนะครับนะ attitude คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เมื่อกี้ผมพูดถึงตัว K นะ A H S นะตัวนี้ก็คือ cash cash คือทุกอย่างต้องมี cash หมด Cash นี้ถูกแปลงออกมาเป็น C A H S ก็คือเงินสดครับ Cash คือเงินสด เราจะขายได้เยอะๆ เราจะมีรายได้เยอะๆ เราจะมีทีมงานเยอะๆ คุณต้องมีความรู้ครับ คุณต้องมีทัศนคติที่เกินร้อย คุณต้องมีทักษะและความชำนาญคือการทำซ้ำบ่อยๆ และคุณต้องสามารถที่จะ control และบังคับตัวคุณเองได้ เพราะธุรกิจนี้ไม่มีใครบังคับคุณนะ คุณต้องเป็นนายตัวเอง คุณเป็นเจ้าของธุรกิจ เพราะอย่างนั้นคุณต้องบังคับตัวเองได้ นี่คือ cash attitude เกินร้อย